สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Deity Arena ครับสำหรับเกมนี้เนี่ยจะเป็นแนว Turn-Based RPG ตอนนี้ก็เปิดให้บริการอยู่บนสโตร์ไทยด้วยนะครับ ใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดใต้คลิปเหมือนเดิม ตัวเกมจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันดีกว่านะครับ ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะตอนนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 3 เซิร์ฟนะครับ ผมจะอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ที่ 3 นะครับผมโอเค กดเข้าไปเลยดีกว่าครับผม ก็บรรยากาศข้างในตัวเกมก็ถือว่าภาพสวยอีกเกมหนึ่งนะครับสำหรับเกมนี้ระบบการต่อสู้ก็จะมี auto ด้วย อันนี้ก็คือหน้าเมนูหลักของตัวเกมนั่นเองนะครับ ก็อันนี้จะเป็นตัวละครของผมนะครับทั้งหมด 3 ตัว ตัวนี้จะเป็นตัวละครหลักนะครับ เป็นตัวละคร main ที่ตอนเราเข้ามาตอนแรกเนี่ยมันจะมีให้เลือกสายอาชีพอยู่นะครับทั้งหมด 3 สายด้วยกัน แล้วก็สลับสับเปลี่ยนเป็นตัวผู้หญิงผู้ชายได้นะครับ ประมาณนี้เนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในส่วนของการต่อสู้กันก่อนนะครับ ก็ตัวเกมเนี่ยจะมี quest ตรงนี้ด้วย แล้วก็ตัวละครเนี่ยสามารถวิ่งได้นะครับนี่ฮะวิ่งได้ในฉากตรงนี้นะครับเห็นไหมวิ่งไปนู่นไปนี่นะครับเนี่ย quest ก็กดติ๊กทีนึงนะครับ มันก็จะกดรับ quest ไปแล้วนะครับผม อันนี้ quest ผมทำเสร็จแล้วนะครับ ก็มารับของรางวัลประมาณนั้นนะครับ ส่วน quest ต่อไปมันจะให้เราทำอะไรแล้วก็กดคลิกทีนึงก็ได้นะฮะนี่มันก็จะพาเราไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม กดไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะตอนนี้ยังคุยแบบ quest กันอยู่นะครับนี่ฮะ โอเคเรียบร้อย quest นะครับ ต่อไปเขาจะให้เราไปเคลียร์ด่าน 3-3 นะครับ ถ้าเกิดเราไม่กด quest ตรงนี้ก็มากดตรง Adventure ตรงนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะพาเราเข้ามาในด่านตรงนี้เห็นไหมฮะ ด่านต่อไปคือ 3-3 นั่นเองนะครับ ก็เราก็จะ ทำการจัดทีมลงไปเพื่อที่จะต่อสู้ตามด่านต่างๆ แล้วก็เก็บดาวเพื่อที่จะเก็บสะสมมาเปิดกล่องด้านล่างตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ตัวเกมก็จะมีแบบความยากง่ายตรงนี้ครับ normal elite นะครับ nightmare ด้วยนะครับผมแล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจนะครับยังล็อกอยู่นั่นเองนะครับ ก็จะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมอ่ะโอเค มากดไปต่อสู้ครับผมจัดไป ก็เวลาต่อสู้จะต้องใช้ energy ตรงนี้ด้วยนะครับผม ลุยเลยฮะ ระบบตัวเกมเนี่ยยังมีอีกเยอะนะที่มันยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับผมเล่นมานิดหน่อยนะ โอเคเข้ามาแล้วนี่บรรยากาศฉากต่างๆก็โอเคครับ ระบบการต่อสู้ก็เนี่ยฮะมี auto ด้านบนนะครับผมมีกด auto ได้แล้วก็อันนี้จะเป็นการเร่ง speed นะครับผม ถ้าเกิดกด manual ก็เนี่ยฮะ กดใช้ skill ต่างๆไปนะครับแค่นั้นเอง skill ก็จะมี cooldown ไม่เยอะมากนะครับผม ถ้าเป็นด่านธรรมดาแบบนี้เนี่ยมันจะต่อสู้ทั้งหมด2 wave ด้วยกันนะครับ แต่ถ้าเป็นด่านที่ยากขึ้นกว่าเดิมก็ wave มันจะเพิ่มขึ้น เรียบร้อยครับ wave แรกครับไปต่อเลย นี่ มันจะมีท่าไม้ตายของมันด้วยนะครับผมต้องเก็บเกจด้านล่างตรงนี้ให้ครบก่อนนะฮะ มันถึงจะใช้ได้นะ ไม่รู้ว่ามันจะใช้ให้ดูได้หรือเปล่าอุ้ยตัวละครตาย ไม่โอ้โหเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูกาชากันนะครับว่าจะเกลือมากน้อยแค่ไหนนะฮะผมเก็บไว้เอามาเปิดไว้ให้ดูอยู่นะครับ ไม่น่ารอดมาดูแล้ว เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่โอเคเหลืออีกตัวเดียว สวยงามครับผม เรียบร้อยครับ สู้ผ่านนะแต่ว่าก็ไม่ได้3ดาวแน่นอนเพราะว่าตัวละครตายไปนะครับ <laughs> โอเค level up ด้วยนะฮะก็สู้เสร็จก็จะได้ของรางวัลมาเนาะ เรียบร้อยครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบการต่อสู้ของตัวเกมคร่าวๆนั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเมนูด้านล่างกันหน่อยนิดนึงนะครับก็เมนูด้านล่างเนี่ยมีแค่นี้ครับที่มันเปิดมานะตอนนี้นะก็จะมีเมนู clan ตรงนี้ด้วยนะครับกดเข้ามาก็มันจะให้เรามาทำการอัปเกรดอะไรเพิ่มเติมเนี่ยตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นอะไรยังไงนะแต่คือเวลาเรากดเพิ่มแล้วเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มความสามารถของตัวละครเรานั่นเองนะครับก็กด auto อะไรก็ได้ครับใช้แต้มตรงนี้นะฮะเนี่ย auto ไปเลยนี่ครับกดทีเดียวจบ นี่ครับก็จะเป็นสีแบบนี้แหละนะฮะต่อไปก็จะเป็นสีทองเนาะถ้าเกิดอัพเต็มนะครับผมประมาณนี้นะอัพได้อีกเนี่ยฮะโอเคเรียบร้อยนะครับประมาณนี้แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยถ้าจะให้ผมพูดก็ขอเป็นแบบคล้ายๆกับเป็นระบบ rune แล้วกันนะครับผม เนี่ยฮะกดเพิ่มเข้าไป เนี่ยครับอัพเพิ่มเข้าไปถ้าเรามีนะ อัพไปอัพไปเนี่ยครับ ปึ๊บความสามารถก็จะเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผม ประมาณนั้นนะฮะ นี่เห็นไหม อันนี้ ได้ยังไม่ได้นะครับผมเรียบร้อยอันนี้เต็มแล้วนะครับเต็มร้อยแล้วประมาณนี้นะครับส่วนอันอื่นก็มันจะปลดล็อกตามระดับเลเวลนะครับผมเนี่ยฮะมีอีกเยอะเลยครับผมนะยังไงก็เล่นไปเรื่อยแล้วก็ลองเข้ามาดูกันนะครับทีนี้เดี๋ยวผมพาไปเปิดกาชาก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูในส่วนของฮีโร่กันอีกทีหนึ่งนะครับก็กดเข้ามาตรงนี้เลยนี่ฮะ กาชามันก็จะมีอยู่2แบบนะครับก็คืออันนี้น่าจะเป็นแบบธรรมดานะครับผมมีให้เปิดฟรีได้ด้วยนะครับผมนี่ฮะ เปิดฟรีไปก่อนแล้วกันปึ๊บ ก็จะได้ของทั่วๆไปอะไรประมาณนั้นน่ะนี่ฮะ เอาไว้ช่วยเพิ่มนู่นนี่นั่นไปนะครับผมตัวนี้นะส่วนตู้ด้านล่างก็จะดีหน่อยนะครับก็จะมีแบบเจอฮีโร่อะไรด้วยนะครับก็ตอนนี้ผมมีให้เปิดอยู่10ครั้งนะครับผมก็ลองจัดเลยแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะมาลุย ปึ๊บเข้าไปนี่แน่ ดูซิว่าจะเป็นยังไง ชึบ มาแวว เฮ้ย ปึ๊บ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 โอ้โหยังดีที่ได้ตัวละครมาครับระดับ R ก็เอา <laughs> โอเคครับเรียบร้อย ปึ๊บโอ้โหได้มาอีกหนึ่งตัว SSR มาเลยเว้ยนึกว่าจะเกลือโอ้แจ่มครับผมสุดยอด โอ้อย่างนี้ก็ถือว่าผมไม่เกลือนะครับนอกนั้นก็จะเป็นของต่างๆแล้วก็มีเศษชิ้นส่วนของตัวละครด้วยรวมถึงเงินด้วยนะครับโอเคเรียบร้อยอ่ะเสร็จสิ้นนะครับอันนี้คือกาชานะเอ้ยอันนี้กดเคลมได้ด้วย เก็บเรียบร้อยนะครับณตอนนี้ถ้าเกิดเราอยากจะเปิดอีกนะครับเราก็ต้องแบบกดเข้ามาดูว่าเนี่ยถ้าเกิดเปิด10ครั้งจะต้องใช้เพชรทั้งหมด 1,782 นะครับซึ่งผมยังไม่มีเนาะก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสะสมกันเองนะถ้าเกิดว่าใครเล่นนะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะกดเข้ามาดูตรงฮีโร่ครับตัวเกมมันจะมีสอนเนาะแล้วก็ไปจัดทีม line up กัน นี่ฮะคือในส่วนของ line up เวลาเอาลงไปต่อสู้เนี่ยมันจะจัดทีมได้ทั้งหมด4ตัวด้วยกันนะครับไม่เกินนี้นะโอเคกดไปนี่ครับตัว SSR มาแล้ว โอเคหรือว่าจะกดให้มันแบบจัดทีม auto อะไรก็ได้นะนะครับเราสามารถสลับสับเปลี่ยนได้เลยนะครับว่าจะให้ตัวละครเนี่ย มันอยู่ตรงไหนฝั่งไหนอยู่ด้านหลังหรือว่าด้านหน้าแน่นอนว่าถ้าเกิดตัวละครที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยมันก็ต้องเป็นตัวพวกตัวแท้งอะไรอย่างนี้นะครับส่วนสายเวทก็จะอยู่ด้านหลังเนาะพวกตัวแบบ damage อะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคทีนี้ด้านบนก็จะเป็นเมนูต่างๆนะครับเนี่ยฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบขายของอะไรเงี้ยมีแบบให้เราแบบหาของได้อยู่บางอันนะครับผมอยากได้อันนี้จังเลยเนี่ย <laughs> แต่ไม่น่าได้นะครับได้เป็นเงินแน่เลยโอ้ได้เพชรมาเสียดายได้มาแค่100ถ้าเป็นแบบ1,000เมื่อกี้นี้แจ่มมากนะฮะจะได้ไปเปิดให้ดูอีกนะครับเนี่ยเมนูต่างๆลองดูนะครับก็ อย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่จะเป็นขายของเนาะอันนี้ achievement นะครับผมก็มากดรับของรางวัลได้นะครับ เนี่ยเรามากดรับดู เฮ้ยอันนี้เปิดกาชาเอาไว้เก็บเนี่ยเปิดกาชาได้นะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ เนี่ยฮะกดเข้ามาดูด้านบนก็จะเป็นร้านขายของเนาะ ประมาณนี้เลยครับผม ทีนี้มาดูตรงฮีโร่หน่อยละกันนะครับในส่วนของตรงฮีโร่เนี่ยเราก็กดติ๊กเข้าไปที่ฮีโร่ตัวนั้นๆได้นะครับเราสามารถที่จะทำการ up level ของตัวฮีโร่ได้นะครับผมอันนี้เป็น status นะครับถ้าเกิดเรามีอันตรงนี้เราก็สามารถไปอัพได้นะครับผม up level หน่อยนะฮะ up level ก็เนี่ยครับใช้ไอ้เจ้าพวกนี้นะครับในการอัพนะหาได้จากการลงด่านลงอะไรต่างๆนะครับผม เนี่ยอัพไปเลยนี่ครับผมเห็นไหมเรียบร้อยความสามารถก็จะเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วนะฮะ เพิ่มอีก เป็น9เอาตัวไหนตัวไหนดีบ้างสัก10แล้วกันนะ โอเค จะได้แจ่มๆหน่อยนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะ อันนี้ก็จะเป็นการอัปเกรดเพิ่มเติมขึ้นไปนะครับผมนี่ครับ จากขอบสีขาวเป็นขอบสีเขียวประมาณนี้นะฮะ ตัวไหนที่อัปเกรดได้ก็อัพให้หมดเลยนะครับ อีกอัพได้อีกนะครับผม โอเค เรียบร้อย อัพได้เนี่ยฮะ ใช้เงินค่อนข้างเยอะนิดนึงนะ แต่ว่าเงินเราก็พอมีอยู่เนาะ นะครับ ก็อัพไปนี่ นะ เวลาเราไปต่อสู้ตามด่านอื่นๆ ก็จะโอเคขึ้นนะครับ จากสีเขียวธรรมดากลายเป็นเขียวบวก1แล้วนะฮะ ชื่อผมจะเป็นภาษาจีนนะ เพราะว่าผมตั้งไม่ได้ ผมก็เลยเอาเป็นจีนไปเลยนะครับ แล้วก็มีการอัพดาวด้วยนะครับผม ในส่วนของการอัพดาวเนี่ย เรากดติ๊กเข้าไปดูได้นะครับ มันจะมีบอกอยู่ว่าภารกิจให้เราทำอะไรบ้าง อย่างเช่นเนี่ย การปลดล็อกครั้งต่อไปก็ผมจะต้องผ่านด่าน 3-8 ก่อน ถึงจะสามารถที่จะแบบปลดล็อกได้นะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มดาวได้นะ ต้องปลดล็อกให้หมดเนี่ย 4-10 อะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มี skill ก็อัปเกรดเนี่ย เราจะต้องใช้แต้มด้านล่างตรงนี้ครับ ซึ่งมันจะมี cooldown ในการแบบว่าสะสมแต้มอยู่นะครับอีก 40 วิก็จะได้แต้มมาใหม่แล้วนะครับผมเนี่ย ถ้าเกิดเราจะอัพก็อัพเลยนะครับ ความสามารถก็จะเพิ่มเติมขึ้นมา อัพให้ทุกตัวแล้วกันนะ ปึ๊บ จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว เอาตัวนี้ด้วย นี่ครับผม ตัวนี้ด้วยเฮ้ย ตัวไหนดี ตัวนี้ ตัวนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ อัพเลเวล อัพได้ทุกตัวแหละนะครับผม ตัวนี้ก็เก็บไว้ก่อนนะฮะ โอเค อันนี้คือในส่วนของหน้าฮีโร่นะครับผม ประมาณนี้ กดดูแกลเลอรี่ได้นะ เนี่ยฮะ ยังมีให้สะสมอีกนะครับ เต็มเลยนะ โอเค เรียบร้อยครับ ต่อไปก็อะไรอีกอ่ะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋านะครับ แล้วก็กดเข้ามาดูได้นะครับ อันนี้ก็เป็นให้เรามากดเปิดแบบว่าเศษชิ้นส่วนของตัวละครที่เราต้องการนะครับ ระดับ SSR สะสมครบก็น่าจะแบบได้ตัวละครเพิ่มมานะครับ ประมาณนั้นนะ แต่คิดว่าน่าจะยากอยู่นะครับ ก็ น่าจะหมดแล้วนะครับ ในส่วนของตัวเกมนะตอนนี้ อ๋อ ลืมบอกไปอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของภาษานะครับ เข้ามาตอนแรกมันจะเป็นภาษาจีนนะ ดังนั้นเนี่ยให้กดเข้ามาตรงนี้นะครับ ตรงรูปตัวละครนะครับผม มันจะมี setting ด้านล่างนะครับ เราก็กดติ๊กเข้าไปทีหนึ่งนะครับ ภาษาจะอยู่ตรงนี้นะ มันจะมีให้เลือกระหว่างอังกฤษกับจีนนั่นเองนะครับ ก็ปรับให้เรียบร้อย ในส่วนของ ภาพของตัวเกมก็ปรับเอานะครับ จะเอาระดับไหนนะครับผม ก็คิดว่าโทรศัพท์ธรรมดาธรรมดากากๆก็น่าจะเล่นได้อยู่สำหรับเกมนี้นะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนรูปได้นะครับ เนี่ย รูปมาใหม่อะไรเงี้ย ก็กดเปลี่ยนได้เลยนะครับ มันก็จะเปลี่ยนขึ้นมาแล้ว แค่นั้นเองนะครับผม เป็นประมาณนี้นะฮะ ระบบอื่นๆก็ไม่น่ามีอะไรละนะครับ ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นแบบแอดพงแอดเพื่อนอะไรอย่างนี้นะครับ จริงๆอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าระบบตัวเกมเนี่ยมันยังมีเยอะมากกว่านี้นะครับ อันนี้แค่ soft ๆนะครับ เดี๋ยวพอเล่นไปเรื่อยเนี่ยมันก็จะปลดล็อกเรื่อยๆเองนะครับผมเดี๋ยวไปต่อสู้อีกสักหน่อยละกันนะครับ อย่างด่านเนี้ยนะฮะผมได้2ดาวมาอยู่นะครับเนี่ยยังเปิดอันนี้ไม่ได้นะครับดังนั้นผมจะกดต่อสู้ด่านนี้อีกทีหนึ่งมาจัดไปเอาแบบ3ดาวตอนนี้ตัวละครผมมาเพิ่มแล้ว มันก็จะโอเคขึ้นหน่อยนะครับ ลุยเลยจ้าเพิ่มความสามารถไปแล้วด้วยนะครับ ลุยเพื่อนนี่แน่ ไม่น่ายากแล้วนะครับอันนี้ สบายสบาย ปึ๊บอีกนิดเดียวก็จะตายแล้ว มุมกล้องเปลี่ยนได้ด้วยนะครับเนี่ยเปลี่ยนได้ตรงนี้นะครับนิดหน่อยเปลี่ยนได้นิดหน่อยเท่านั้นแหละนะครับผม เย้สู้เสร็จแล้วนี่ครับ3ดาวแล้วฮะ แน่นอนนี่ โอเคเรียบร้อยครับผม ก็เมื่อครบจำนวนทุกอย่างแล้วนะครับเราเก็บดาวเสร็จแล้วนะฮะก็นี่ฮะเข้ามาที่เดิมนะครับตรงด่านนี่เนาะอันนี้ผมก็สามารถปลดล็อกได้แล้วกดเคลมออลเลยก็ได้ครับ นี่ได้ของมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมสะสมเพชรก็สะสมได้จากการผ่านด่านไปอย่างนี้แหละเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมนี่ด่านนี้ก็มีให้เปิดนะ แต่ว่าผมเปิดไปแล้วนะครับอ่ะโอเคก็เอาเป็นว่าสำหรับตัวเกมคร่าวๆก่อนก็แล้วกันนะครับประมาณนี้นะ ก็ลองเล่นดูสำหรับคนที่สนใจนะครับผมโอเคคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีทุกคนครับผม